หน้าดอกจะเป็นรูปใบโพธิ์สีขาวอยู่ตรงกลางหน้าผาก บริเวณปลายหางเนี่ยสิเป็นสีขาว เพิ่นเอิ้นว่าหางดอก มีข้อเท้าทั้งสี่ข้างนี่คือจังสวมถุงเท้าไว้เป็นสีขาว เพิ่นเอิ้นว่าข้อเท้าด่าง มีกีบเท้ายาวสีขาว เพิ่นเอิ้นว่ากีบเท้าสีขาว หรือเท้าขุนนางสิมีลักษณะปากคาบแก้วจ้ะพี่น้อง แล้วบริเวณจมูกเนี่ยจะเป็นสีขาว เพิ่นบอกว่าตามความเชื่อโบราณเนาะถ้าหากว่าผู้ใดมีพญาควายแล้ว เอาเล้าไปข่าไปแกงหรือไปกินน่ะเพิ่นว่าสิพ้อกับภัยพิบัติจนถึงชีวิตเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าคันไผมีแล้วให้ครอบครองไว้ เพิ่นว่าสิทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เพิ่นว่าจังซั่นจ้ะอันนี้คือตามตำราโบราณที่เพิ่นว่ากล่าวมาไว้พี่น้องจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พี่และมีสิพาพี่พาน้องมาเบิงพญาควายจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่และมีอยู่กันที่บ้านนาดีจ้าตำบลหยังคะพี่
กุดธาตุครับ
ตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่เนาะอันนี้ชื่อคุณพี่หยังก็ค่ะ
โอเล่ครับ
คุณพี่โอเล่กับพี่น้อยเนาะจ้าซึ่งเฮาเนี่ยตามหาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเฮาอยากเห็นว่าในรอบๆบริเวณภูเวียง หรือว่าในขอนแก่นเนี่ยสิมีพญาควายบ่เฮาก็นำมาได้พ้ออยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านนาดีจ้าใกล้ๆเฮานี่ล่ะใกล้ๆกับอีสานรีวิวนี่ล่ะพี่น้องจ้าเอามาเบิ่งลักษณะของพญาควายพี่น้องนี่เด้อจ้าเพิ่นว่า มองเนี่ยมองหน้าผากเราเนี่ยสิมีสีขาวคือรูปใบโพธิ์จ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้เราซื้อหยังก่อนค่ะ
แก้ว
แก้ว
ซื้อแก้วเนาะจ้ะแล้วไปที่นี่แล้วในตาของเราสิเป็นลูกแก้วเนาะจ้ะเนาะ
ลูกแก้วค่ะ ตาแก้ว
นี่
ตาใสเนาะ
ตาใสจ้ะแล้วก็เป็นลูกแก้วพร้อมจ้ะ
ดื้อบ่
บ่ค่ะบ่ดื้อ
จ้ะ
หูเชื่อง
จ้ะจ้ะบัดที่นี่มาเบิ่งสีผิวของขาเราเนาะขาเราเนี่ยสิเป็นสีขาวจ้ะตรงขาหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำ
จ้ะ
แล้วบัดทีนี้จะมีแถบตรงเนี่ยออกเป็นดอนๆเด้นี่ออกเป็นดอนๆจากหน่อย
หยุดหยุดหยุด
จ้ะแล้วขาหลังออกดอนหน่อยนึงแล้วก็เทิงๆมาสิเป็นสีขาวจ้ะนี่งามควายตัวนี้งามจ้ะพี่น้องนี่แล้วลักษณะเด่นก็คือ นี่ด้านหลังนี่เต็มๆเลยพี่น้อง ผู้หางนี่เขาเอิ้นว่าหางดอก อันนี้ก็คือพญาควายนี่จ้ะเต็มๆเลยพี่น้องนี่จ้ะมื้อนี้พี่แล้วมีดีใจหลายได้มาเจอพญาควายอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ไกลบ่ไกลอยู่บ้านนาดีแล้วพี่น้องนี่จะเป็นงามหลายตัวนี้อันแม่เราเป็นดำหรือดอนค่ะ
เป็นดอนค่ะพ่อกระดอน
เป็นดอน โอ้พ่อดอนแม่ดอน
ค่ะ
ลูกออกมาเป็นดำ
<laughs> ลูกออกมาเป็นดำ
โอ้ อุ้ยจะแม่นดีคัก เพิ่นว่าเนาะโบราณเพิ่นว่า พญาควายในลักษณะเด่นก็คือจะมีข้างหน้านี่จะเป็นรูปคล้ายๆใบโพธิ์ปากเนี่ยจะเป็นคือรูปแก้วขาวๆอยู่ข้างหน้า แล้วถุงเท้าค่ะมันจะสีขาว หลังนี่ก็จะคือ หลังก็จะงามแล้วตรงเด่นก็คือตรงนี้ผู้หางนี่ผู้หางจะเป็นหางดอกพี่น้องโบราณเพิ่นว่าผู้ใดที่มีควายลักษณะแบบนี้ไว้ครอบครองสีธรรมะค้าขายเจริญรุ่งเรืองจ้ะนี่ละจ้ะอุ้ยอยากให้มาเห็นงาม <laughs> แล้วบัดนี้เราทับตัวใดไว้เนี่ยค่ะตอนนี้
อันกระทับในฝูงมันนี่แหละค่ะ มัน <laughs> ก็สิมีสอดไอ้แม่นั่น
ตอนนี้ลูกเรานี่ที่ออกมาเป็นโตมีไปจ้ะ
มีค่ะนี่เด้
แล้วลักษณะเราคือพอเราบ่
มีลักษณะคือพอแต่ว่าออกมาเป็นบ่ดอนบ่ดำบ่เป็นลูกดำเป็นลูกดอนแต่ว่าหน้า
บ่ดำ
เป็นหน้าแดน
เราทับควายดอนไว้บัดนี้ออกมาก็เลยเป็นลูกควายดอน แต่ว่าหน้ามันจะคือพอแม่นบ่
ค่ะหน้าเป็น
จ้ะ
หางกะสีเป็นเขียว
ห่างก็คือกันแม่นบ่
หาง
คุณพี่ควายตัวนี้เราได้จากปีแล้ว
3 ปีค่ะ
ซื้อว่า
ซื้อบักแก้ว
บักแก้วหรือเจ้าแก้วโอ้ควายได้3 ปี
น้องว่าสูงประมาณเท่าไหร่
โอ้ สูงอยู่นะพี่เกือบ
140ได้ปะ
140 กว่าอยู่145 146อยู่จ้าเนี่ย คุณพี่บ่อยากปล่อยติเนี่ย
ว่าสิเก็บไว้ล่ะค่ะ
ว่าสิเก็บไว้เนาะ
จ้า
<coughs>
ว่าสิบ่ขายว่าสิเก็บไว้
จ้ะแต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้แยงน้ำเนาะ
ค่ะ
จ้ะเอาถ้าผู้ใดเพิ่นอยากมาเบิ่งนี่เพิ่นพี่ให้มาเบิ่งได้บ่
ให้มาเบิ่งได้ค่ะ
โอ้จ้ะพอดีอัน
เชิญมาชมได้เลยค่ะ
จ้ะ ควายตัวนี้เป็นของพี่หรือของจังใด
น้ำกันนี่แหละค่ะคุยกับน้อง
อ๋ออยู่กับน้องเนาะ
ค่ะ
น้องเราสวยๆน้องเอ <laughs> จ้ะ คุณพี่พาหนูไปเบิ่งลูกควายของอันเจ้าแก้วเนี่ยจ้ะ ตัวใดจ้ะ ตัวน้อยๆนี่เตี้ย
แก้วฟ้า
แล้วบ้านมีซื้อตั้งซื้อให้แก้วฟ้า
แหกปาก
แล้วซื้อหยังจ้ะพี่
หนูก็บ่ได้ตั้งชื่อมัน
โอ้ยังไม่ได้ตั้งซื้อ
แก้วฟ้า
แก้วฟ้ามาลูกมา
<laughs> ลูกเจ้าแก้ว
แก้วฟ้ามาหาแม่เร็ว แม่จะพาไปอยู่น้ำเร็วๆลูกมา
ฟ้า
แล้วลักษณะเด่นเราเป็นยังไงพี่ตัวเนี้ย
ค่ะมันจะมีไอ้นี่ค่ะ
อ๋อหัวมันจะคือพอเตี่ยเป็นขาวๆเตี่ย
หัวมันจะคือพอ
พอวัดไปถ่ายไกลๆได้ปะ
หางมันก็สี นี่อยู่เด้ หางมันก็สีขาวอยู่
จ้ะ
มันอันลงตมมันก็เลยเป็น
จ้ะอ๋อนี่เด้พี่น้องพระวัดมา
หมอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่อยู่ข้างหน้าแล้วน่ะ คนข้างหน้าแล้วน่ะ คนน่ะจะเป็นสีขาวพระวัดนี่เด้ นี่ นี่ลูกเจ้าแก้วในตาเราคือพอเราเลยจะเป็นลูกแก้วคือกันในตาจะคล้ายๆลูกแก้วจ้ะอันนี้แม่เราสิค่ะ
ค่ะแม่มัน
อันนี้ได้จากเดือนแล้วค่ะเนี่ยพี่
ได้เดือนนึงนี่แหละค่ะ
ในเดือนนึงยังว่าตั้งซื้อ
ค่ะ <laughs> มันก็ตอนนี้มันก็สิทับอยู่ในท้องล่ะค่ะมันก็สิตัวนี้ก็สิติดแล้วนะ
จ้ะ
อันนั้นเป็นน้องมันค่ะบ่แม่นลูกมันเลย
น้องมัน
น้อง เป็นแม่เดียวกัน
อ๋อพี่ตัวนี้ก็คือ
มันนี่ก็เป็น
ตัวนี้ก็เป็นออกคือกันตัวนี้แม่แม่นบ่
แต่บ่ออกหลาย
แต่บ่ออกหลายท่อน
มันไงพอจะ
ท่ออ้ายเนาะตัวนี้เป็นควายผูเนาะ
ค่ะควายผู
จ้ะ
ส่วนมากมันสิขึ้นลูกควายผูอันนี้12
จ้ะ
ปีค่ะ
โอ้นี่เด้ เราสิมีอันนี้คือคล้ายๆกันแต่ว่าบ่เด่นทอ
จ้า
ตัวอ้าย
บ่ใหญ่
ตัวอ้ายน่ะงามกว่า แต่ว่าเล็บก็สิคล้ายๆกันเล็บก็สิออกดอนน้ำแน่ ออกดำน้ำแนงสิแม่จ้ะ
แล้วก็ลักษณะดีอยู่
จ้ะ
โครงสร้างก็ใช้ได้
จ้ะ ขาใหญ่ดีอยู่
ขาใหญ่
จ้ะแล้วมีตัวใดที่ลักษณะออกจังซี่มีอีกบ่คะ
บ่ค่ะหมดแล้วค่ะ
เบิดแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่แบบงามๆก็คือตัวนั้นเจ้าแก้วหั่น
ค่ะ
จ้ะ อยู่ในนี่มีควายจากตัวนะพี่
มีอยู่19ตัวค่ะ
19ตัว
ทั้งหมด 19 ตัว
ป๊าด
น้อยๆแน่ๆ
จ้ะ
ค่ะบ่ได้เลี้ยงนี่ดอกก็ยามแล้งเขาก็ปล่อยไปกินตามภูตามเขาไป
โอ้จ้ะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนี้ที่เขาเลี้ยงม้าเนี่ย
ค่ะ
เขาเลี้ยงจากปีแล้วพี่ตอนเลี้ยงม้าเนี่ย
เลี้ยงมานี่4 ปีแล้วค่ะ
เลี้ยงมานี่4 ปีเริ่มต้นเขาเลี้ยงตัวใดก่อนค่ะ
เริ่มต้นเลี้ยงตัวนี้ล่ะตัวนี้กับตัวใหญ่ๆนั่น
จ้ะ จ้า บัดที่นี่ไอ้เจ้าแก้วนี่แม่เราอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่มันขายไปแล้วค่ะ
อ๋อพ่อเราก็ขายไปแล้วแม่นบ่
ค่ะพ่อก็ขายไปแล้วแม่ก็ขายไปแล้ว
อ๋อ จ้ะ แล้วตอนเจ้าแก้วเกิดใหม่ๆนี่รู้จักบ่ว่าเราเป็นพญาควายนะรู้จักบ่
รู้จักอยู่ค่ะเพิ่นแบบว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นเว้าให้ฟัง <laughs> เออ
อ๋อเพิ่นบอก อ๋อเพิ่นบอกอยู่แม่นบ่
เออเพิ่นบอก
เอ้ยสมมุติว่าเพิ่นเบิ่งรายการผ่านอีสานรีวิวเนี่ยเพิ่นอยากเอาควายมาทับเนี่ยเอ้ยสิเปิดทับบ่
ค่ะ เปิดอยู่ค่ะถ้าสนใจก็มาทับได้
เอ้ยคิดราคาไว้ไปว่าสิทับจักบาท
บ่ได้คิดไว้แล้ว
โอ้คันซั่นก็ให้เพิ่นโทรมาถามเอาเนาะ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเบอร์โทรนี่ให้โทรหาผู้ใดจ้ะ
โทรหาหนูเลยค่ะ
จ้ะอันบอกเบอร์นะจ้ะ
063
063
392
392
0761
0761ซื้อเอื้อยน้อย
ค่ะ
จ้ะจ้าพี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้ทายาทของเจ้าแก้วซึ่งเป็นพญาควายเนี่ยพี่น้องก็สามารถโทรหาเอื้อยน้อยได้จ้าพี่น้องราคาก็สามารถโทรคุยกันได้จ้าตอนนี้คือเรายังบ่ฮู้ว่าสิเปิดราคาเท่าใดจังซี่แหมจ้าราคาในการผสมพันธุ์นั่นน่ะ
ค่ะ
เอื้อยถ้าเกิดว่าเพิ่นเอามาทับอยู่พี่ได้เลยบ่
ได้เลยค่ะ
สมมติว่าเอื้อยสิเอาไปให้ทับทางนอกนี่ได้บ่ มีรถบ่
บ่ค่ะบ่สะดวกค่ะ
บ่สะดวกเนาะ เพราะว่าปกติพื้นเพเขาก็เลี้ยงควายอยู่นี่อยู่แล้วควายก็หลายตัวอยู่จังซี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปยากมายากถ้าจะมาเนี่ยก็คือเขาบ้านนาดี
ค่ะ
มันจะเป็นโค้งๆมาหันเนาะแล้วก็เลี้ยวมา น้าเอื้อยเราก็อยู่ไกลเติบจากหมู่บ้านอยู่ติดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ผิวเขาภูเวียงพี่น้องเอ้ย ความภูมาทางนี้จังค่อยไม่เห็นของดี <laughs> ตะกี้อยู่ภูฝากทั้งพุ่นจ้ะอยู่คนละฝากจ้ะ มาทางพี่ไม่เห็นของดีพี่น้องเอ้ยจะเป็นสะอ่อนหลายควายเพิ่น
นี่ก็คือแม่เฒ่าคือแม่เฒ่าแม่โลก แม่คอก
จ้ะ
<laughs> แม่ใหญ่แม่ใหญ่ของคอกค่ะ
จ้ะจักปีแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้ก็สิอยู่ว่าง5 ปีเนี่ยค่ะ
อ๋อวัง 5 ปี
อายุ 5 ปี6 ปีได้
แล้วก็สูงประมาณ135ได้อยู่จ้ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่อ่างใหญ่ดีเลือกดีจ้ะเนี่ย
ลูกมันก็ พอดอนออกมา <laughs> เออลูกมันเป็นพอดอนลูกออกมาก็เลยเป็นลูกดอน
ดอนตัวนี้บ่ จ้ะ อ๋อทับพอดอนไว้
<laughs> จ้า
จ้ะ ตัวนี้เด้อค่ะ
ตัวนี้ก็ประมาณอายุ ใบตอง
ซื้อใบตอง
จ้า
สาวใบตองต้นนี้เมีย อ๋อไม่ได้ผูกแต่ไหนพี่
บ่ค่ะ
อ๋อผูกเป็นบางตัว
อายุ อยู่ประมาณ3 ปีค่ะ
ใบตองอายุ3 ปี
จ้า
ตัวนี้ได้จ้าเนี่ย
ตัวนี้แม่ของใบตองเด้อนี่
ตัวนี้เป็นแม่ของใบตอง
จ้าก็สิอยู่5 ปีนี่ล่ะ
อันนี้น้องใบตองเป็นยังไปน้ำกันเนี่ย
ค่ะ
จ้ะตัวนี้งามๆใหญ่ตัวเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ซื้อแม่อย่างจ้ะเนี่ย
แม่ปีใหม่จ้ะ
แม่ปีใหม่เขายาวงามงามจ้ะเขายาวงาม
เราเป็นแม่กกแม่เข้าบ่
ค่ะมานำกันกับไอ้
อ่า
ตัวนั่นน่ะค่ะตัวแม่เฒ่า
อ๋อ อ๋อจากปีแล้วเนี่ยพี่
ตีอยู่5 ปีนี่ล่ะ
อ๋อแต่ว่าเขาเรางามเนาะ
อยู่5 ปี6 ปีนี่ล่ะ
เขา
รุ่นกัน
คือจังบักกระจับนี่ไหม
เกิดรุ่นอีเฒ่าอยู่
จ้ะตัวนี้สูงดี
ค่ะ
สูงสิเกือบ140ได้ดอกมั้ง
150ค่ะ
เตี้ยโอ้สูงดีเนาะ ตัวนี้อ่างใหญ่เลือกหนาดีจ้ะพี่น้องขาใหญ่ ช่วงยาวลำช่วงยาว จ้ะ แล้วก็หูดีอยู่ดอกจ้ะนี่ อ๋อโอ้ยสะอ่อนควายน้อย <laughs> จ้ะเขาไปจบกับพญาควายปะ จ้ะป้าเอื้อย จ้ะ จ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่แหลมมีกับพามาเบิ่งบรรยากาศ การเลี้ยงควายของเอื้อยแล้วพร้อมแล้วก็มาเบิ่งพญาควายพร้อมจ้ะพี่น้องหายากเด้พี่น้องพญาควายเนี่ยหายากส่วนมากสิบ่ค่อยมี สิบ่ค่อยปรากฏปานใดจ้ะแต่ว่าถ้ามีแล้วก็คือรักษาไว้ ถ้าผู้ใดมีเพิ่นก็บอกว่าสิค้ามาค้าขายร่ำรวยจะเจริญรุ่งเรืองเพิ่นว่าจังซี่จ้ะพี่น้องอันนี้คือตำราโบราณเพิ่นว่าไว้เนาะเฮาก็ว่าตามเพิ่นที่เพิ่นว่าไว้จ้ะพี่น้อง เอ้ยตัวน้อยๆนี่เด้เราเป็นลูกตัวใดตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวน้อยๆลูกแม่คำแพงน่ะค่ะตัวเหี่ยวอยู่น่ะค่ะ
โอ้ลูกแม่คำแพง
ค่ะ
ตาหักดีเนาะ
นี่หาง
ถ้าจะได้ไปเลี้ยงนี่จะให้จากตัวป่ะเนี่ย
เอาบ่ใส่ควายเผือก
<laughs> ควายเผือกนะตัวใดใหญ่
ตัวนั่นล่ะตัวแม่ที่หัวมันเด่น
โอ้ เอาควายเผือกตัวแม่หัวแดนพร้อมติ
บ่ลูกมันเด่นน่ะค่ะ
โอ้ลูกมันแดนน่ะอ๋อ เอา จ้าพวัดจ้า เอาก่อนเฮาสิจบคลิปเฮากะมาล่ำลาเจ้าแก้วก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าเจ้าแก้วงามบ่จ้าพี่น้อง พี่แลมมีเห็นแล้วพี่แลมมีก็มักเด้ ลักษณะเราก็ดีดีพุ่นน่ะโอ้ยถ่ายหมุนๆก้นใหญ่ หางเป ผู้หางก็งาม อันนี้ลูกอันอวัยวะเพศแล้วก็งาม ตันจึงลึงหนาดีพี่น้องเอ้ย นางนา จ้า <laughs> สะอ่อนควายเพิ่นจ้าพี่น้องถ้าพ่อทั้งใดก็บอกพี่แลมมีเด้อจ้าว่าทั้งพี่ก็มีเด้อพี่แลมจ้าก็ทักทายกันเข้ามาได้จ้า หรือว่าถ้าอยากให้ไปถ่ายคลิปทั้งใดก็บอกพี่แลมมีได้จ้าทักกันเข้ามาได้หรือว่าให้เบอร์โทรมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจ้าเอามานี่พี่แลมมี่กับทีมงานอีสานรีวิวกับเอื้อยน้อยกับอ้ายแล้วนี่ก็ต้องลาไปก่อนจ้ามือไม่มือหน้ามาพ้อกับอีสานรีวิวเด้อพี่น้องเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีจ้าขอบคุณจ้าพี่น้อยสวัสดีจ้า
แค่นี้
จ้า
พี่ขอพักอยู่นี่ได้บ่เนี่ย
<laughs> พอวัดท่อนมักพญาควาย
อืม
จ้า
มันบรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีดี หยอกได้อยู่แม่นบ่
จับได้อยู่ค่ะชี้ได้เด้
เตี้ย
ตัวนี้
เอื้อยขี่ได้บ่เอื้อยขี่ให้เบิ่งได้บ่
ลูกบ่เคลียร์แก้วต้านไอ้
เตี้ย มีแต่อ้ายเราขี่เตี้ย
จ้ะ
แล้วมี
จ้า ลูกหลาแก้วซื้อแก้วได้เนาะ
จ้า
แก้ว ในตาแก้วคือใสงามแต่โอ้เหมือนลูกแก้วเลยอ่ะเหมือนที่ใหญ่เราว่าเลยในตาเราสิคือลูกแก้วเราสิบ่คือควายตัวอื่นแหมพี่เคยเห็นมาน่ะ นี่ตาใสเหมือนลูกแก้วเลย มันจะเป็นประกายพร้อมนะ ประกายแวววาวเหมือนลูกแก้วเลย นี่ นี่แก้ว ว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง แก้วเอ้ยแก้วเอ้ย แก้วเอ้ย
แต่ว่ามันบ่ใคร มักพี่ปานใดเด้มันมักผู้หญิง
เตี๋ย เตี๋ย
แม่น
<laughs>
มันเป็น
ใช้แก้วฟ้าแม่แก้วฟ้าแม่อยู่ไส
ปาดรวยไล่รวยไล่อยู่
ไปลูกไปไปลงน้ำมองไป
อืม
กินน้ำมัน
เปิดทับเลย
เปิดทับเลยเด้อพี่เด้อ